และเราก็มาเปิดกันอีกแล้วอีก 20 ซอง นี่เติมเป็นครั้งที่2มาจัดไปเด็กนี้ ซองนี้จะได้อะไรบ้าง มา57 ทอง ฮึบโห มาแล้วเว้ย สายลุงอุ้ย MewEX ได้สักที แหมตามหา EX ได้เลยครับซองแรก สวย ขออีกใบ เฮ้ย มาอีกแล้วสายลุง ว้า มาชโด อ่ะสายลุง โปรโมเป็นโปรโมชั่น2ใบเหรอเอ้ย2ซองเหรอ เฮ้ย มาอีกแล้วสายลุง เฮ้ย อีวุยน้ำ ก็โอเค สวย เฮ้ย มาอีกแล้วสายลุง สวยสวยสวย ซองที่6เหรอโอ้ยสายลุงมาทุกอันเลยว่ะ บางทีก็ดีกว่าเปิดทีละซอง เฮ้ยนี่ได้3ใบแล้ว ว้าว มีเทาๆแล้วก็มีสายลงใบที่2ได้ เอ้ย เกลาดอสโอเค ครบ2ใบแล้ว ใบที่3เอ้ย ใบสุดท้าย สีเทาๆได้อะไร โอเค8เฮ้ย สายลงมีทุกซองเลยว่ะเฮ้ย โอ้ย น้องบู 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 สวยสวย เฮ้ย มีซองนี้เป็นเทาๆแทน ซ้ำ เฮ้ย ใส่ลุง ใส่ลุง ใบที่3เหรอ ว้า เซราบี้ โอ้ไม่มีอาร์ตเลย เซราบี้ได้มาอีกใบแล้วMewEX ขอ MewEX อีกใบไม่ได้เหรอ มา เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆ แสดงว่า เฮ้ย MewEX 2ใบแล้ว สุดๆ วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้าด้วยวันเสาร์ โชคดี มิวก็มาเว้ย ขอมิวก็มา ขอมิวอีกใบหนึ่งจะได้ครบ quest ซองที่5มีสายลุงอยู่ข้างหลัง ปึ๊บได้ไอ้ลายอาร์ตก็สวยครับ1ดาว อ้าวมาถึง <laughs> ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอ ซองที่6นี่ที่มันมีเสียงแวบๆแน่เลย เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังคืออะไรโอ้เกลาดอด สวยสวย สวยสวยวันเสาร์ใส่เสื้อสีฟ้านะอย่าลืมกันนะ เนี่ยโอ้โห อาร์ตมาบ่อย9แล้วเหรอ ใบนี้ไม่มีอะไร อ่ะซองสุดท้าย โอ้ไม่มีทิ้งทวนเลย ไม่ให้โชคทิ้งทวนเลย โอเคครับก็จบไปแล้วเปิด20ซองรวด เป็นอย่างไรกันบ้าง ไหนแถมได้ไหมแถมไม่ได้แล้วโอเคหมดวันนี้หมด โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ซองแถมครับซองแถม บวกอีกหนึ่ง สองใบสามที สองอีก เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมาอีกแล้ว ว้าว2ดาว ซองแถมซองแถม เปิดอีกหนึ่งซอง ไป เปิดไป22ซอง อันนี้แหละ โอ้ ลุงสองเว้ยเฮ้ย ว้าเซราบี้มาแย่ไม่ขอไม่ให้อาร์ตหน่อยวะ ว้าใบนี้อีกแก อาร์ต